สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับ และการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับ ข้ามนะครับมาที่จังหวัด กาฬสินธุ์ นะครับอีกแล้วนะครับหนึ่งวันนะครับวันนี้ตามที่อาจารย์สุจินต์ท่านได้นัดนะครับวันนี้ มากันนะครับตอนนี้นะตอนนี้หกคนด้วยกันนะครับผม อ่า นู่นนะครับลูกเสือก็มาพบลูกเสือเข้าค่ายครับผมนะก็เลยเห็นหลงทางมาก็เลยเอาขึ้นรถมาด้วยนะครับหลงหมู่ว่าอย่างนั้นนะครับลูกเสือ นะครับเนาะ อ่านี่นะครับ โอ้วันนี้อากาศอากาศแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่พี่น้องครับมันมันครึ้มครับลมด้วยเมื่อเช้านี่หนาวสุดๆครับ นะหวังว่าสายมาคงจะมีแดดนะครับ เนาะทีมงานนู่นนะโอ้โห ลูกเสือก็มานะครับ อา <laughs> จารย์แหลมนะครับนะ อาจารย์สุจินนะพ่อโฮมนะครับพ่อควร นะครับรู้สึกว่าจะกินข้าวก่อนนะครับยังไงพางยังไงก็ต้องกินข้าวก่อนแล้วครับวันนี้ นะครับต้องกินข้าวก่อนแล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวไปทักทายก่อนนะครับ
เอ้าเล็บมันก็เป็นอย่างสั้น
เอาพ่อบัตร
ครับ
สวัสดีครับพ่อโอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแล้วครับเขามาแล้วครับวันนี้
มาแล้วครับมาแล้ว
ตัวอันตรายเอาเทนนกหน่อยเทนก่อนเอา
ยามือนี่ยาจะ ให้มีแต้มจะขาโตแล้วไม่ได้
อืม
กันไม่มีเจ็บตัวใจว่า
<laughs> เออ เออ
ยาแสดง
เอาเป็นไงพ่อหมานไหมหลังจากได้แผกคู่วันนั้น
โอ้มาเรื่อยๆอยู่
หมานเรื่อยๆได้เรื่อยๆอยู่เนาะ
อืมอืมอืม
ครับผมครับผม
เพิ่งทำงานเสร็จ
อ่าโอเค เดี๋ยวไปทักทายท่านต่อไปอีกครับให้แกเทนนกแกก่อนนะครับนี่นะครับผมอีกหนึ่งท่านพ่อผมสวัสดีครับพ่อโอ
ครับผม
อ่าบัดดีบัดดี
้ไปปลูกเอาจากที่นอนเลยนะครับผมเมื่อเช้านี่ไม่ได้ไม่ได้แจ้งกันว่าอย่างนั้นนะครับอาจารย์สุจินก็ยุ่งภารกิจนะครับโทรไปพ่อโฮมก็หลับแล้วนะครับก็ไปปลุกเอาในที่นอนเลยครับประมาณ ตีสองครึ่งนะครับผมเนาะ วันนี้ก็เอ้าพระเนียดอันเก่าไหมพ่อนี่
เอออันเก่าอันละ
เอา เอาทำไมมันทำเป็นเป็นไอ้นั่นขึ้นเลยพ่อไม่ทำเป็นแบนทำเป็นตรงเนี้ย ทำเป็นงอๆขึ้นใช่ไหม
นี่
อืม
ใส่สปริงช่วย
อ๋อ
ตัวนี้มันเลยบ่เร็วบ่ได้เลยเอา
ครับครับครับ อ๋อเพิ่มเพิ่มเข้าไปอีก
เพิ่ม แมนเพิ่ม
เป็นฝั่งละสองชุดทีนี้
แมน
โอ้โห
เพิ่มความเร็ว
ครับ เร็วเกินทีนี้
แมน
<laughs> ตบก่อนนกเหยียบใช่ไหมทีนี้ <laughs> นะครับเอา โอเคครับยังไงเดี๋ยว ขออนุญาตพวกเราคงจะทานข้าวกันก่อนเนาะพ่อโฮมเนาะ
เออเอาเอา
ครับไม่ทานข้าวไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันจะไปหน้าเรื่อยๆนะครับ
หิวก่อน
เออเดี๋ยวหิวก่อนนะครับ ครับผมอ้าวนี่แหละอีกหนึ่งท่านอาจารย์สุจินต์ครับสวัสดีครับเอ้านี่แหละเจ้าภาพตลอดกาลนะครับช่วงนี้
ครับสวัสดีครับ พามาแต่ผมก็อยากมามาครับ
กาฬสินธุ์ ครับ
<laughs> ยันติมข้านมามา
ผมบอกแล้วว่ากาฬสินธุ์นี่ปีนี้นี่ไม่ต่ำกว่าประมาณหกเจ็ดครั้งนะครับผมปีนี้นะที่กาฬสินธุ์
มา มาเดือนละเทือนั่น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 อาจารย์เห็นมัน
อ่า ฮะ
บินมาแล้วบินมาแล้วบินมาแล้วเนี่ย้เห็นปะ
โอ ครับครับได้ยินเสียงนก
มันได้ยินนกเข้า
ครับ
โอ้ครับ
เอาโอเควันนี้เรามาเลยฝั่งวันนั้นมา
ครับ
นิดนึงนะครับคนละฝั่งทีนี้
บัดนี้ฟังนี่ ใกล้บ้านผู้สิงห์ครับฟังฟังทางบ้านผู้สิงห์
อืมครับครับครับ
ครับ
ครับผมอ้าวโอเคครับผมยังไงเดี๋ยว
ครับ
อ่าทักทายท่านอื่นอีกเนาะอาจารย์เนาะวันนี้กินข้าวกันเนาะ
ครับผม ครับครับผมแนมตะนกเหรอครับคุณครับ
ครับ <laughs> พ่อเหนือเอ้ย
สิน้ำ
พ่อเทียนไม่มาแล้วพ่อเทียนมาเนี่ยแกไปบางแล้วสิเนาะได้ลุ้นอีกไม่เราไม่ได้กินข้าวอีกประเด็น
ครับครับผม มีอันครับ
ครับผม
ครับ
อ่า ผมมาอีกหนึ่งท่านครับอาจารย์แหลมครับสวัสดีครับเป็นยังไงวันนี้นกปีกแตกหรือเปล่าอู้
ครับสวัสดีครับ
อู้ โอ้คึกนะครับเอาตัวไหนมานี่
เสียงเล็กครับ
เจ้าเสียงเล็ก
ครับ
โอ้โห
มาเริ่มมาเริ่มครับมาเริ่ม
ฮะ <laughs> ปีกไม่แตกเนาะวันนี้เนาะเซฟมาอย่างดีนะครับผม
บอครับ ครับเสียไปอย่างนี้
โอ้โหเห็นแบบนี้อุ่นใจแล้วทีนี้
อุ่นใจครับอุ่นใจ
เออวันนั้นนี่หน้านิ้วคิ้วขมวดนะครับกินข้าวเขาไม่อร่อย
บอประกาศประกาศนั่งใกล้พูดเลย
ผง เอ่อผงชูรสเขาใส่สองซองแล้วก็ไม่อร่อยครับวันนั้นนะครับเนาะ
ครับ
นี่แหละโอ้เอาเอาโอเคครับวันนี้เนาะพ่อควรก็โอเคเนาะพ่อเนาะวันนี้เนาะ ต่อเดียวหรือสองต่อพ่อ อ่ะ เออต่อเดียวมันเอียง นะ เออเอาโอเคครับพี่น้องครับผมยังไม่ได้ใบไม้เดี๋ยวผมไปหาใบไม้ก่อนนะครับยังไงก็เดี๋ยวหา ข้าวหาปลากินกันก่อนเนาะจะแหลมเนาะค่อยลุยนะครับผมมาโอเคครับเดี๋ยวว่ากันครับผมดูรอดูผลงานพวกเราครับวันนี้
ครับครับครับ ครับครับ
ครับหลังจากที่พลางพเนียดเสร็จครับพี่น้องครับ เหลือกันสามคนครับพี่น้องครับไม่รอกินข้าวเลยนะครับผมบอกว่าข้าวกินมาตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่เกิดแล้วว่าอย่างนั้นนะครับผมเอา ก็ว่ากันไปนะครับผมไม่ว่ากันตรงนี้แต่ว่า ผมพอควรท่านแล้วนี่ต้องกินข้าวก่อนนะครับผมนะไม่รีบไม่รีบนะครับ ใจเย็นๆนะครับผมฟังนกฟังหนูก่อน พ่อโฮมกับพ่อ บัตรไปแล้วเนาะอาจารย์แหลมเนาะกอดคู่กันไว้แล้วครับผมนะคนหนึ่งขี่หลังคนหนึ่งขี่คอนะครับผม <laughs> เอาครับขออนุญาตทานข้าวก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยข้าวเที่ยงค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่ง ครับผมเนาะมากินข้าวด้วยกันนะครับอาจารย์แหลมกับพ่อควรเรียกพี่น้องเรานะครับผมมาครับมาครับ อ่ามาทุกคนมาอย่างนั้นนะครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องตอน อ่าสิบเอ็ดโมงนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ กว่าจะเหยียบครับต้อง ใช้เวลานะครับ นานมากเลยครับพี่น้องครับ อ่าต้องบุกเข้ามาใส่ กลางโคกครับพี่น้องครับ อ่า สิบเอ็ดโมงสิบนาทีครับ เรียบร้อยแล้วครับผม เสียงกลางลงมาหา เสียงกลางหองหองครับผม เกือบจะลงมาหาเล็กแหละนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหลุ้นผมลุ้น ขี้แตกครับพี่น้องครับ <laughs> เออ มาก่อนเพื่อนหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ อ่าเอาโอเคครับ วันนี้เอามาดูครับเข้าตัวเดียวเลยครับพี่น้องครับ อ่า กว่าจะตามได้ครับนกตัวนี้ เสียงดีครับเสียงดี นะครับเป็นหนึ่งกุกนะครับนก หนึ่งกุก โอ้เล่นเอาแบบสั่นเลยพี่น้องครับกลัวมันไม่เหยียบครับ กระโดดไปกระโดดมาอยู่ อ่า อ่า ได้ยินทุกอนู เสียงพเนียดดังเปี้ยชัดเจนครับ ผมอยู่ไม่ไกล เพราะว่าใส่ตรงนี้ต้องแบบระมัดระวังครับ กลัวเหยี่ยวครับ ชอนในครับ เสียงคูพ่อๆครับนกตัวนี้ ฮะแต่ไม่รู้ว่าคารมไหมมันกระโดดดีเหลือเกิน กระโดดแล้วคูกระโดดแล้วคู นะครับ เจ้าสองก็เป็นนก แก่คูไปเลยครับวันนี้ <laughs> ไม่เรียกเลยครับผม คูแล้วก็หยุดนะครับหยุดสักหน่อยก็เรียกหนึ่งครับแล้วก็คูอีกครับ นะ แต่ละตัวนี่ เข้าต่างๆกันเลยครับพี่น้องครับ อ้าว คอนในครับพี่น้อง ลอยละ โอ้เสียงดีครับนกตัวนี้ เอา เดี๋ยวลงมาดูตัวครับ ครับมาดูตัวตนครับพี่น้องครับโอ้ ฮะ โอ้เจ้าสองร้องอุกอุกเลยครับผม เหยี่ยวข้างบนหัวครับ <laughs> เออไม่ต้องทักหรอกลูกเอ้ย อ่ะ เกือบครับ <laughs> เหยี่ยวมาทีหลังโอเคอู้ ครับอันนี้แน่นอนครับได้ฟังเสียง นะครับชัดเจนนะครับ เสียงกลาง อากลางพอดีนะครับ เกือบจะลงมามันมันพูดยากนะครับมันเป็นกลางแต่มันมันมันหองครับมันติดหอง นะครับก็เลยแบบ อ่า ประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวออกมาดูตัวครับพี่น้องครับ ครับก็ออกมาดูตัวครับพี่น้องครับก็ ไม่มีของดีอะไรนะครับนก อ่าเส้นขนแมวอะไรก็ไม่มี นะครับปกตินะครับปกติ ดูปากที่มีปากแดงไหม <laughs> นะครับ หนึ่งกุกครับพี่น้องครับ เสียงกลางหองหองครับนะ กลางเกือบลงมาเล็กแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในโทนกลางอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเสียงมันหองเฉยๆมันเหมือนเสียงจะลงมากลางมาเล็กนะครับแต่มันอยู่ในโทนเสียงกลางนะครับ อ่า หลุดเจ้าสองนิดเดียวครับวันนี้เนาะ สำหรับเจ้าสองก็กิน อาหารนะครับช่วงนี้แหละ เดี๋ยวก็คงจะไล่อีกหนึ่งไม้นะครับผมลองดูนะครับแถวๆนี้ ตอนนี้นกเงียบแล้วครับผมนกเข้า พุ่มแล้วครับผมเนาะ โอเคครับมาแล้วครับหนึ่งแต้มนะครับสำหรับ เจ้าสองครับผมเดี๋ยวรอดูทีมงานครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องตอนเที่ยงครับตอนนี้ได้เวลารับทานอาหารนะครับก็เลย พากันรวมตัวนะครับ อ่าคอนเช้าก็หมดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็มีทีมงานมาเพิ่มอีกครับพี่น้องครับ ทีมงาน จากสารคามหนึ่งท่านนะครับผม อาจารย์อรุณจากเทคนิคแล้วก็อีกหนึ่งทีมงานนะครับทีมงาน ยูทูบเบอร์นะครับ อีสานลานดินนะครับผมวันนี้มาแล้วครับผมเห็นว่า หมานแล้วนะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะไปถามนะครับว่าเป็นยังไงครับผม เอาสวัสดีครับผมนกอีสานลานดินใช่ไหมครับเดี๋ยว โอ้ยถอยถอยก่อนถอยก่อนอันนี้ดารา ดาราไม่ได้รับเชิญนะครับครับนี่แหละครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์
สบายดีเจอกัน วันนั้นที่งาน
เจอกันงานสีดาอาจารย์งานสีดา
อ่า โคราชเนาะโคราชอำเภอศรีดา
งานโคราช
นะครับหลังจากนั้นได้ไปร่วมไหมอาจารย์
ไม่ได้ไปใส่เลยอาจารย์
โอ้ยังไม่ได้ไป
ผมมีโอกาสคิดว่าสิไปหาเบิ่งไปจังงานเยอะแต่ว่านกผมมันขนล้นซ้ำบัดนี้
ครับ โอ้ครับครับเป็นเป็นปัญหาเลยช่วงนี้
ตัวได้แชมป์ แม่นครับ
นะเป็นปัญหาก็คือขนร่วงครับ
ขนล่วงขนล่วง
ก็เมื่อเช้าก็เจอกันแล้วเนาะอาจารย์เนาะเพียงแต่ว่าเราแยกย้ายกันใส่คนละฝั่งครับเพราะว่าทีมมันมาเยอะวันนี้ก็เลยทั้งต่อดินแล้วก็ทั้ง
เจอกันแล้วครับ ครับ
พะเนียดก็เลยแบบแยกย้ายกันนะครับผมเนาะอันนี้
มารวมพล
ครับก็เห็นว่าจัดไปแล้วสอง
ทีมงานสายลุยครับผม
สายลุยของอาจารย์ใช่ไหมครับ
สายลุยทีมงานกันอาจารย์สุกันสุกัน
โอ้จัดไปแล้วสองเลย
จัดได้สองพะเนียดหนึ่งดินหนึ่ง
พะเนียดหนึ่ง ดินหนึ่งโอ้โห
แต่ว่ายางนี่ ผู้สิงห์นี่เล่ารอบรอบที่สองครับ
โอ้
เดินวน
เดินสองรอบ
เดินสองรอบผู้สิงห์ในรอบละหนึ่งตั้ว
โอ เหลืออย่างเดียวคือเหลือแต่ย้ายภูไปที่บ้านตัวเองเท่านั้นเองตอนนี้ใช่ไหมครับเหลือแต่ย้ายภูไปที่บ้านตัวเองเท่านั้นเองครับโอ้โห
เหลือ เหลือแต่ใหญ่ผู้ไปยังตลาดครับผม แล้วนกตัวงามเนี่ยอาจารย์ขาใหญ่ขาใหญ่สวย
ครับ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 เดี๋ยวไปสอบถามผู้หมานเนาะวันนี้เนาะ
ครับผมครับผม
ครับครับครับผมไปด้วยกันไหมนี่อาจารย์
ไปครับไปไป
ไปด้วยกันวันนี้ครับมาแล้วก็ต้องไปด้วยกัน
คนไทยคนไทย
ครับผม
ครับผม
เอาเอาโอเคครับนี่แหละครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับผม
ครับจากทีมงานอะไรนะอาจารย์
ก็มาน้ำกันครับที่สารดินครับแต่ว่าผมอยู่ย่างตลาดครับผม
อ๋อมาด้วยกัน โอ้อาจารย์ชื่ออะไรเนาะอยากทราบชื่อ
สุกันครับ
อาจารย์สุกัน
สุกันครับ
นะครับจากยางตลาด
นะครับผม
โอ้โหวันนี้ ได้สองแต้มเลยพะเนียดหนึ่ง
ครับผม ครับ
ดินหนึ่งตัวไหนสวยกันอาจารย์
ก็ พอๆกันครับแต่ว่าตัวพะเนียดเนี่ยตัวดินเนี่ยมันสิตัวใหญ่กว่าครับ
โอ้ครับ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 เมื่อเช้าเจอกันอยู่เมื่อเช้าเนี่ยครับเพียงแต่ว่าเรารีบต่างคนก็ต่างรีบครับเพราะว่ามันสายเมื่อเช้าอากาศก็ไม่ค่อยดีเนาะ
ดินใหญ่กว่า เสียงเสียงใหญ่ทั้งสอง ครับผมครับ ครับผมครับ ครับผม ครับ
ครับผมเนาะตอนนี้ก็เดี๋ยวคงเดินทางไปด้วยกันนะครับทีมงานก็เริ่มไปเอานกลงแล้วทยอยทยอยลงแล้วครับตอนนี้
ครับผมด้วยกันครับ ครับผม
นะครับเนาะเดี๋ยวไปเจอกันอีกหมายที่สองเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมครับผมครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่นะครับผมอาจารย์สวัสดีครับผมโอ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
้จากจากไหนนะจากเทคนิค
จากเทคนิคสารคามครับ
เทคนิคสารคามนะครับผมสำหรับ ลูกท่านหลานเธอจะไปเรียนก็ติดต่ออาจารย์อรุณได้
ฝาก ครับผมครับเปิดเทอมแล้วครับ
เปิดเทอมแล้วเนาะ
อ่าเปิดเทอมรับสมัครครับแล้ว
เริ่มแล้ว
สมัครเรียบร้อยแล้ว
ครับรับสมัครพ่อบัตรไหม
อ่า เอา
<laughs> เอาไปพ่อบัตรเอาไปปีหนึ่งเนาะ
เอาเอาแต่ อ่าแต่ต้องออกเหล้าก่อน
<laughs> ต้องบอกเล่าก่อนเนาะอาจารย์
แต่ต้องออกเหล้าก่อน
ครับผมเอามากี่ต่ออาจารย์วันนี้
ผมเอามาสองครับ
สอง
เอามาสองครับก็
เห็นว่าหมานแล้ว
มา
หมานกับอาจารย์
อาจารย์แหลม
อาจารย์แลนไอ้นกเฉลยอาจารย์แหลม
ครับ
นะครับนกภูทาง
ทาง
ขอนแก่น
ครับผมครับ
นะครับโอ้อาจารย์แบ่งไปตัวหนึ่งเหรอ
ขอนแก่น ครับแบ่งไปตัวหนึ่งครับอาจารย์
โอ้ก็เห็นว่าอาจารย์แหลมว่าอ๋อทำไมเอานกเฉลยขึ้นรถด้วยเมื่อเช้านี่
ครับ ผมกำลังว่าจะเอาไปต่ออยู่ครับเนี่ยมันไม่ดิ้นเลยครับ
เอาเหรอ โอ้นี่เหรอนี่เหรอ
อาจารย์ลองดูเลยครับนั่น
โอ้โหมัน
มันไม่ดิ้นเลยครับนั่น
มันไม่ดิ้นหรือว่ามันเหนื่อยครับนี่
มัน มันเหมือนกับนกใหม่ไหมครับนั่นผมว่า
<laughs> เอาลองเข้าไปเนี่ยดูถ้างั้นนะ
ครับผม
นะครับผมเนาะโอ้
ครับผม
อ่าทีมงานตอนนี้ก็กำลังทยอยมานะครับนู่นอาจารย์แหลมเป็นไงเนาะอาจารย์แหลม หน้าดำหมดแล้วนี่
อาจารย์แล้วดีครับ
อ่ะครับ โอ้เอาเอาเอา
เดี๋ยวจะไปเอาใบมะขามก่อนครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวจะพาไปดูนกของอาจารย์สุกันว่าสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปดูครับ
ครับผมครับครับครับ
ครับก็มาดูนะครับนกของท่านอาจารย์
สู้กันครับ
สุกันนะครับผมวันนี้สองแต้มนะครับตัวไหนนกพะเนียดอาจารย์
ตัวนี้ตัวบนครับ
อ๋อตัวบนนะครับที่ว่าตัวเล็กกว่าเนาะ
ครับ
เสียงอะไรอาจารย์
เสียงใหญ่ทั้งทั้งคู่ครับ กลางไปห้าใหญ่
กลางไปใหญ่เนาะ
ครับผม
ได้ยินด้วยกันเนาะอาจารย์เนาะครับผมครับผมนี่แหละทีมงานอันนี้นกดิน นะครับนกเฉลยดินนะครับ
ครับ
ทีนี้นกนกที่เป็นนกต่อนี่เป็นเป็นลูกผสมหรือว่านกป่าร้อยหรือว่ายังไงอาจารย์
มาเลยครับ
อ๋อมาเลยอ่าผมผมผมพอรู้อยู่หรอกแต่ว่าผมอยากจะถามว่านกเฉลยพวกนี้จะเอาไปทำอะไรทีนี้ในเมื่อเราต่อดิน ส่วนมาก
ก็
ส่วนมาก
ครับไปเลี้ยงครับผมเลี้ยงเลี้ยงมีคน
โอ้
ประมาณนั้น
ทำไว้เป็นนกพะเนียด
ยิ่งยิ่งยิ่งเป็นนกผู้ก็ยิ่งยิ่งต้องการ
โอ้ เลยครับ
<laughs> ครับผม
อื
เพราะว่าบ่เคยได้นกผู้นะ
ม ครับ ครั้งแรกเลยใช่ไหมอาจารย์นี่
ครั้งแรกครั้งแรกมา
ที่ได้นกดินภูเขา
ใช่
โอ้โห
อย่างนี้แต่อาจารย์ดิ้นว่า ถ้าไปต่อนกผู้นกผู้ก็เลยอยากมานำเล่าก็เลย
โอ้ครับ ครับครับสมใจอยากแล้ววันนี้สองแต้มเลยเอาไปชำทีนี้
ครับผม ครับ
ครับเพราะว่าทีมนี้เล่นทั้งพะเนียดแล้วก็ดินด้วย
ครับ
ครับเพราะว่าการต่อนี่ของทีมนี้คือพะเนียดอยู่ข้างบนใช่ไหมอาจารย์
ครับ
พะเนียดอยู่ข้างบนแล้วก็ นกอ่าดินอยู่ข้างล่าง
ใช่
โอ้ต่อแบบสองตัวแบบนี้โอ้ ครับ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  ว่าจะดูลายสักหน่อยก็ดูไม่ไล่นะครับผมเป็นลายทหารนะครับนกลายทหารนะครับ
หาดูยากหาดูยาก
ดูครับโอ้ยเอาดูแต่หัว นะครับได้แต่หัวกับเม็ดคอ อืม
มีเสียนสอนำตัวหนึ่ง
นะครับ
ครับ
ตัวไหนตัวดินหรือว่าตัวพะเนียด นกพะเนียดเนาะ นกภูตัวนี้ตัวเล็กครับพี่น้องครับ ตัวเล็กเสียงใหญ่นี่เข้าตำรานะครับ
อืม
อืม ครับเป็นลายทหารนะท่านไหนสนใจนกแปลกนะครับ <laughs> เออเอาโอเคครับผม
ครับผม
เดี๋ยวไปเจอกันหมายที่สองครับพี่น้องครับอ่า
ครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับตอนสี่โมงเย็นครับพี่น้องครับอ่าตอนนี้ผมเอานกลง นะครับมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมยังไม่เจอ ทีมงานนะครับผมต้องถอนนกมาก่อนครับเพราะว่า เรามาถ่ายบรรยากาศนะครับพี่น้องครับเนาะ ก็ เห็นว่ามีแต้มเพิ่มอยู่นะครับผม นะไม่ทราบว่า ใครนะครับมีแต้มเพิ่ม นะครับเดี๋ยวคงต้องรอดูนะครับผมเนาะ อ่าอุ้ยนุ่นนะครับอาจารย์นะครับอาจารย์นรุณมาแล้วนะครับ มาหรือเปล่าไม่ทราบนะครับท่านมาจากสารคาม อ่าไม่ใช่หมายสองแล้วพี่น้องครับ <laughs> วนมาที่เดิมครับพี่น้องครับเมื่อเช้านี่ นะครับไปช่วงประมาณบ่ายๆ นะครับผมว่าจะไปเจอกันที่หมายสอง นะครับเอาไปเอามาไปไม่ถูกที่ครับทีนี้ นะครับก็เลยได้กลับมาที่เดิมที่เมื่อเช้านี่นะครับผม นะที่ที่ผมได้ได้นกอ่ะนะครับ นะ โอ้โหแบบ <laughs> เสียเวลาเกือบชั่วโมงครับขี่รถเลาะนะครับไปเรื่อยๆครับผมมันไม่เหมาะก็เลยได้กลับมาที่เดิมนะครับผม อ๋อเป็นไงเห็นอาจารย์ ท่านนะครับมาแล้วนะครับผมอาจารย์อรุณ นะครับมาหรือเปล่าไม่ทราบเดี๋ยวรอดูรอลุ้นกับท่านครับ
โอ้สุดยอดความเหนียวครับ
ครับผมมาแล้วครับผมอาจารย์
เหนียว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 
อรุณนะครับเทคนิคสารคามนะครับวันนี้
เหนียว
นะโอ้โหแต่ก็ยังหมานอยู่นะครับวันนี้หมานกับอาจารย์แหลมนะครับเรียบร้อยแล้วเอาแสดงว่าเอานกลงทั้งสองตัวเลยหรือเปล่าเนี่ย
เอาลงสองตัวแล้วครับ
อ๋อครับนี่นี่ตรงนี้ใช่ไหม
เออเหนียวครับเหนียวเหนียวครับผม
ครับอันนี้ตัวตัวสุดท้าย
ครับผมตัวสุดท้ายครับ
ครับเป็นไงอาจารย์
โอ้เหนียวครับเหนียวมือนี้
สุดๆเลย
สุดๆครับสุดๆเข้าแต่มันไม่เหยียบครับไม่เต้น
เข้าไหมนกเข้ากันไหม เออครับเหมือนผมเลยครับไม้
ครับผม
นึกว่าจะไปหมายที่สองเนาะอาจารย์พาไปขี่รถเล่น
เออ ครับผม <laughs> พาไปขี่รถเรียน
ครับผมครับผม
โอ้เหนียวแห้งเหนียวแห้ง
ครับ
โอกาสหน้าโอกาสหน้า
โอกาสหน้านะครับ
ครับ
อาจารย์ก็จะเคลื่อนก่อนเนาะ
ครับผม
ครับผมเพราะว่าอยู่ไกลนะครับ
ผมจะขอเดินทางก่อนครับ
ครับ ทีนี้เราหลงกันกับสายอะไรนะอีสาน
ลานดิน
อีสานลานดินนะครับ
บอกว่าเก็บเชลยได้เพิ่มอยู่นะครับ
โอ้
อ่าเก็บเชลยได้เพิ่มว่าไม่ใช่อีสานลานดินแต่คนที่มาด้วย
ครับ คนที่มาด้วย
ว่างั้น ครับผม
เก็บได้อีกหนึ่งแต้มใช่ไหมหรือหรือมากกว่านั้น
ครับผม ครับ เห็นเห็นว่าโทรมาหาอาจารย์สุกินบอกว่าเพิ่มแล้วครับหนึ่ง
เพิ่มหนึ่งแต้มใช่ไหม
ครับผมครับเห็นว่างั้น
อืมครับครับของเราก็เพิ่มเหมือนกันนะอาจารย์
เพิ่ม
เพิ่มเพิ่มอยู่ครับเพิ่มอยู่นะครับได้ยินว่าเพิ่มอยู่นะครับ
ครับ
อ่าเพราะว่าเมื่อเช้าเราก็ได้สองเนาะเมื่อเช้านี่ผมกับพ่อควร
ครับ ครับ
นะครับได้คนละแต้มฝั่งนั้นก็ได้
สาม
ฝั่งนั้นก็ได้สองเนาะตอนเมื่อเช้านี่ใช่ไหม
เมื่อเช้าได้สองครับ
อ่าแล้วไปฝั่งนู้น
อ่า ได้หนึ่ง
เพิ่มอีกหนึ่ง
ครับเห็นว่างั้น
ของเราก็เพิ่มอีกหนึ่งครับ
อาจารย์แหลมใช่ไหมครับหรือใคร
น่าจะเป็นอาจารย์แหลมนะครับผมอ่า
โอ้ครับผม <laughs> โอ้ดีใจด้วย
ครับครับครับ อ่าเอาโอเคนะครับก็ถือว่าหมานอยู่แล้ววันนี้นะนี่นะครับนก
ครับผมครับ อืม
ลองไปเล่นดูเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมขอบคุณครับ
ไปเล่นดูไปเล่นดูครับนกทางอ่า
ภู
ภูพานนะครับนกภูพานนะครับนี่ภูพานฝั่งขอนแก่นฝั่งอำเภออุบลรัตน์นะครับนี่แหละลองดูลองดู
ภูพาน ครับ
นะครับเผื่อมันขึ้นมันอะไรยังไงตัวนี้เป็นเฉลยเจ้าเสียงเล็กใช่ไหมอาจารย์
ครับผม
เพราะว่าผมจำไอ้นี้ได้ อ่าเคเบิลไทยนะครับผูกขาสีแดงนี่นะครับ
ครับผม ครับมันมีสองตัวครับ
เออใช่ใช่ใช่อาจารย์เอาตัวอกตั้งๆนั่นใช่ไหม
ครับผมครับผมชอบอกตั้งๆครับ
โอ้ ครับครับครับ เอาตัวเดียว
มันมันมันจะเหมือนกับนกที่ผมเล่นตัวนี้ครับอย่าง
โอ
สไตล์มันจะคล้ายๆกันครับกับตัวนี้
้ คล้ายๆกันใช่ไหม
ครับกับตัวนี้ครับทรงทรงจะคล้ายๆกัน
อืมเห็นแล้วมันตั้งเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
ครับมันจะตัวใหญ่ครับ
ครับผมอืม
ตัวนี้เป็นตัวใหญ่ครับ
ครับอันนี้เป็นนกโคกหรือนกนาทาหรือนกภูเนี่ยอาจารย์
ไอ้นกภูครับ ทางบ้านครับ ครับ
อืม
ตัวนี้
ครับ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 
ครับ
อ๋ออ่ะโอเคนะครับอาจารย์ก็จะเดินทางกลับก่อนใช่ไหมอาจารย์เนาะ
ครับผม ครับผมครับผมครับ
ครับผมไว้โอกาสหน้าเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม ครับผมครับ
ค่อยมาลุยงานกันใหม่อ่า
ครับผมโอกาสนะครับ
ให้มันแบบ
ครับผม
ช่วงนี้คือเป็นเป็นช่วงนกกำลังถ่ายขนแล้วล่ะ
ครับครับผม
เริ่มจะกินยากทั้งถ่ายขนแล้วก็ เลี้ยงลูกด้วยตอนนี้นกเลี้ยงลูกเยอะมากครับ
แมนแมนแมนครับแมน
ครับสุดๆเลยนะครับผม
สุดๆครับมือนี้เหนียวสุด
ครับ <laughs> ของผมก็เข้ากันประมาณ
ๆบ่เคยบ่เคยพ่อนกเหนียว
ตั้งแต่นี่แหละครับเรากลับมานี่
อ่า
ผมไปใส่ปุ๊บ
ครับ
อัดกันอย่างนั้นจนเจ้าสองผมเหนื่อยนะครับจนสุดท้ายต้องได้ถอดนกนะครับ
เอ่อ
นั่นแหละ
ปัญหาคือเข่าอยู่แต่ว่าบ่เต้น
ครับครับ
แล้วก็บินไปบินมาอยู่
ครับผมครับผมอ่ะเอาละพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับให้อาจารย์ท่านได้กลับบ้านนะครับเดี๋ยวมืดค่ำก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ เอา ครับผม ครับผมครับ
ต้องได้เดินทางอีกกี่กิโลเนี่ยอาจารย์ประมาณ
ประมาณสัก ประมาณจัก แปดสิบครับแปด
แปดสิบกิโลโอ้โหไกลอยู่เหมือนกันเอาเรื่องเหมือนกัน
ครับผม ครับครับผม
นะครับผมก็ให้อาจารย์เดินทางปลอดภัยเนาะ
แปดสิบโล ครับผม
ครับผมอาจารย์ขอบคุณมากครับครับวันนี้เจอกันใหม่ครับ
ครับผมครับผมครับครับครับผมครับผมครับ
เอาอันนี้ก็จะกลับใช่ไหมนี่กลับสารคามใช่ไหมพ่อโฮม
ครับกาฬสินธุ์นี่แหละ
<laughs> นึกว่ากลับเอ่อนั่นเอาเป็นไงนี่ควันบนนี่บนหรือยังนี่
โอ้ยบนแล้วบนแล้วบ่มีหยัง
ฮะ บนแล้ว
บนแล้วบ่มีหยัง
อ่าทั้งข้าวทั้งบุหรี่เรียบร้อย
ทั้งเรา
<laughs> ครับผมเป็นธรรมดาพ่อเป็นธรรมดาต่อนกมันก็มีได้มีไม่ได้นี่แหละนะครับ
แม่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 
คนได้ก็ถือว่าเป็นกำไรแต่คนที่มาวันนี้ก็คือได้กำไรก็คือได้มิตรภาพเนาะอาจารย์มิตรภาพแล้วก็ ความสุขของพวกเราทั้งหมดเลยนั่นคือความสุขนะครับ
ความสุขความรักความ
นะขนาดพ่อโฮมนี่ได้ยินข่าวว่าอาจารย์สุกินแค่คือยังไม่เรียกนะครับแค่ขี่รถผ่านนะตีสองลุกเลยนะครับผมได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์อาจารย์สุจินจำได้แล้วก็ลุกขึ้นมาเลยนะครับผมแต่งตั้วว่าตั้งแต่ตีสอง
โอ
นะครับผมเอาโอเคเดี๋ยวรอทีมงานเนาะ
ครับ
ครับผมครับมาแล้วครับผมอาจารย์แหลมเอ้า โอ้โห ติดหลังมาด้วยนะครับผม
ต้อนรับพี่จ่าย
เออติดหลังมาด้วยนะครับหนึ่งแต้มนะครับวันนี้
เสียวบักเสียงหน่อยไว้นี่คือเอาเฉลยไว้นี่
ฮะ โอ้โห
เอาหัวฮ่าฮ่าฮ่าวะนะ
มีการ หัวคิวนะครับมีการต่อหัวคิวกันนะ
เอาแล้วเด้อเอาเด้อ
อือหืออ่ะ
ขอมึงแน่ขอมึงแน่อาจารย์แหลม
ทำไมครับ
อ่า
ต้อนรับพี่จากนก
ฮะ
ต้อนรับพี่จากนกคนรู้เรียก
นอนหลับอากาศก็ดีวันนี้ครับดูครับพี่น้องครับ
บ่หูเสียงได้ติ
วันนี้จะมีการได้เสียกันเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับวันนี้อาจารย์แหลมหมานไปแล้วสามแดงแล้วนะครับ
หัวมันดีจังว่านกแถวนี่หัวมัน
อ่า
คันบ่เอากลับผมก็สิเอาไว้เด้อ
นั่น
ผมให้ดอก
นั่นเอาแล้วทีนี้ถามพ่อโฮมหน่อยพ่อโฮมอยากได้ไหมเนี่ย
ทับตีนผู้นะ เมียนพอ
บ่ว่าให้คนผู้เพิ่นมาแตะไกลได้ไปรอด
บ่
เออ
คันเราบ่เอากลับ
โอ้
คัน อยู่น้ำผมพอห้องเขาไปเลี้ยงเบิด ผมเอาไปฝากไปเบิดนกผมมันหลายหมด
<laughs> อ่า นี่แหละอาจารย์
อ้าวอาจารย์มึง
อยากได้แต่ทั้งนกทั้งผู้เก่าคนละมาไว้นะ
เออ
มึงสนับปีกกัน
เออตัวนี้หนึ่งกุกเนี่ยครับโอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่เนาะ
หนึ่ง หนึ่งกุกบ่อาจารย์
ครับ หนึ่งกุกครับนก ใช่ไหมอาจารย์แหลมมันขันกี่กุก
จากแล้วมันนี่เสียงขัน
แน่นอนแน่นอนเดี๋ยวผมไปเอานกผมลงก่อน
เอาเดี๋ยวครับ
นี่ไง
<laughs> เอายังไม่หมดแล้วอาจารย์
นี่ตัวหนึ่ง
อีกหนึ่งตัวยังลุ้นอยู่เนาะ
มันเฝ้ากันอยู่ผมวนไปไล่อ้อก
โอ เอาเอาเอาโอเคอ้าวมาแล้วครับอีกหนึ่งแต้มนะครับก็ถือว่า
ผมก็เลยว่า
สุดยอดนะครับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวต้องรอลูกเสือนะครับลูกเสือจะหมานหรือเปล่าวันนี้ลูกเสือเรานะครับ
ไม่แก้ว
อ่าวันนี้แกใส่หมวกเป็นเคสมานะอาจารย์แหลมนะ
ครับ
จะเห็นหางนกนั้นเสียบที่หมวกลูกเสือหรือเปล่าสามเส้นนะครับหรือจะได้เป็นหางนกกระปูดเสียบแทนนะอีกเรื่องหนึ่งนะครับตรงนั้นนะครับ
เพราะว่า
ครับผมก็
เอาขึ้นสูง
ทยอย อันเอาลงมาแล้วครับพี่น้องครับ
สูงว่างลงเสียงลงมันบ่ลงบัดนี่
ก็คงน่าจะ
มันออก
ไม่มีแต้มเพิ่มแล้วแหละนะครับพี่น้องครับวันนี้
ช่วย
อากาศอากาศมันไม่ค่อยดีครับพี่น้องครับ
สงสัยนกตัวนั้นย่องเอา
นะ อ่า
บ่เสียงมันคู่กันอยู่ไหม
ขันว่ายามเลย นิ่งเลย
ก็ควรว่า
ยางว่างมันอยู่หันเราว่าแต่ดอก
กิ่งไม้ติดนะครับเหมือนผีกระหังว่าอย่างนั้นนะครับ <laughs> อ่า
จังว่า
เอาลูกเสือ
เปิดมึงมันอีกขัน
อ่าลูกเสือลูกเสือกลับบ้านนะครับ
ก็บ่เหยียบ
อ่าถมหลุมขยะหลุมอะไรดับไฟ ให้เรียบร้อยนะ
ถ้าที่แรกกันเขาสุมไฟเห็นว่าเขาสุมนกบัด
อ่า ครับ
โอ้ยมันคือได้ง่ายเหมือนทั้งสอง
อ่ามาครบแล้วนะครับมาครบแล้วนะครับเหลือแต่พ่อบัตรครับตอนนี้ยังไม่เอาลงนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารับนะพ่อบัตรพรุ่งนี้จะมารับเออเอารออยู่นั่นแหละ นะครับอ่า
บ่ได้เพิ่มอีกเลยสิ
ครับพ่อควรก็หนึ่งแต้มตั้งแต่เช้าตั้งแต่เที่ยงนั่นแหละพี่น้องครับ อ๋อ
หืม
เป็นไงพ่อเห็นว่าเป็นกระหังยังไงนะพะเนียดเป็นยังไงนะ
โอ้ โอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ฮะ
ทั้งสองนาเลยคู่นี่ ยุ่งเสียมันนี่มันไว้สั้นมันกิเลอยู่นี่บ่นี่ว่าเหลี่ยมตานี่
อืม
โอ้ยนกมันยังขันออกเลยนกยังคู่กันอยู่เลยมันเข้าไปเลยบ่
อื มครับ
ตอนย่างมามันเสียงคู่กันอยู่ไหม
แดด ส่องใช่ไหมพ่อ
สองตาเราไปเห็นคักงา
อ่าแดดส่องตาแล้วมันไม่รู้ว่าจะวางจังหวะยังไง
เออนานี่ก็อยู่นาในนี่ก็ล้านลงไปคือกันแสมันตาไหมแต่ว่างานนี่ล่ะอันนี้ล่ะนี่มี
อื ม ครับ
นี่อยู่สิ
โอ
เข่งเล้ย
อย่างนี้ต้องต้อง
มันเหลี่ยมตานี่นี่นี่
อ่าครับมันมองไม่เห็น
บ่
ครับ ผมก็เคยเป็นอยู่ครับ
เพราะว่า ว่างลงนี่
ครับ
มันบ่อ่อนลงมาบ่งาซ้ำนี่ มันเลยอยู่ข้างสั้นสั้นอยู่สิเฮ้ย
อืม
เบิ่งคักคักว่าหัน
นอนอะไรอีกทีนี้
อาจารย์
โอ้ โอ้นั่นอยู่ติ
เสียงคู่
อืม
โอ้ยช่วยช่วยคุย
เอาละครับป่าแตกแล้วนกเทียบกันก็ป่าแตกแล้วครับนี่
เออ
อ่า
มันสิได้สองเตรียมก็บ่แม่นบัด
พ่อเสียดายบ่พ่อ
อ่ะ
เสียดายตัวมันยังคู่กันนี่แม่คู่ตอน
ที่กลับบ่สั่นพ่อดีบ่
<laughs>
มือวันจันทร์
ครับ เอา
มันยังอยู่ห่วมต้นคือเขาเลยตอน
โอเคครับเดี๋ยวรอพระเอกใหญ่นะครับนุ่น
บินแวบๆออก
แล้วนกลงอยู่นะครับเดี๋ยวมาสรุปคลิปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับพี่น้องครับ
ใส่มันของไป
ครับก็
ฮิโน่
ครบแล้วครับพี่น้องครับนะตอนนี้เริ่มเอา
ของช่างไป
เอานกลงนะครับผมสรุปก็ มีอยู่
เพื่อนก็มี
สามแต้มนะครับวันนี้นะครับ ยังไงก็ต้อง ขอขอบคุณเจ้าภาพเหมือนเดิมครับวันนี้ สนุกสนานนะครับ อืมมันฮานะครับ
ยังรักกัน
วันนี้นะครับ อาจารย์แหลมก็มาตบท้ายอีกนะครับช่วงหัวค่ำนะครับผมก็ถือว่าคอนสุดท้ายไม้สุดท้าย ตอนนี้กำลังจัดแจงนะครับ ส่วนทีมงานลานดินก็เห็นว่าหมานอยู่นะครับสามแต้มเหมือนกันแหละผมน่าจะประมาณนี้นะครับ ส่วนอาจารย์ลุนก็เดินทาง นะครับกลับเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้
เงี้ยนก
อ๋ออ่าค่อยๆทยอย นะครับนกขึ้นแล้ว นี่นะครับคือการ ต่อนกนะครับของพวกเรานะครับผม เน้นมิตรภาพครับพี่น้องครับเน้นกินข้าวป่ามิตรภาพ
อวย
สนุกสนานมันฮานะครับ
อวยมาทางพี่อวยหนามาทางพี่พอก่อนของของ
อืม
ของผมอยู่นี่ก็ได้นี่
อืมโอ้
ยัง
นะครับคึกคึกคึกนะครับนกอาจารย์สุจินต์วันนี้ อ่าสามแต้มครับพี่น้องครับอ่าหนึ่งนะครับ อ่าแต้มสองของพวกควรแต้มสาม
ได้ได้ได้
ของอาจารย์แหลมนะครับวันนี้
โอ้เบียดค้อนเป็นหยังบ่
ถือว่าสวยนะครับนกอาจารย์แหลมนี่ตัวใหญ่ที่สุดนะครับตัวใหญ่กว่าเขาเลยนะครับ
เป็นหยังดอก
อ่าสวยเหมือนเดิมนะครับนก
เปล่าผมต้น
อ่า มานมานมานนะครับผม อ๋อ <laughs> ลูกเสือเราเป็นไงเนาะลูกเสือนี่กินแต่น้ำอย่างเดียวครับวันนี้ไม่ได้สนใจอะไรเลยนะครับ อ่าดูครับนวลนะโอ้ยไหนล่ะขนน่ะขนเสียบหัวไหนล่ะ <laughs> ขนยาวๆดำๆใช่ไหมยาวๆใหญ่ๆดำๆเนาะ <laughs> ไม่เอามาว่าอย่างนั้นนะครับผม อ่าเอาละพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับทีมงานขอนแก่นกาฬสินธุ์นะครับก็ปีนี้ก็กะไว้อยู่หลาย
กำลังกลับแล้ว
อาสารคามกลับแล้วนะครับกะไว้หลายทริปอยู่นะครับสำหรับกาฬสินธุ์นะครับก็จะมา เรื่อยๆนะครับกะไว้อยู่ประมาณสัก เจ็ดแปดครั้งนี่แหละครับผมภายในปีนี้นะครับมาจากกาฬสินธุ์อาจารย์แหลมก็ยิ้มแล้วครับวันนี้ยิ้มออกแล้วนะครับวันนี้
สุมนกแล้วอยู่
นะ
เจ้าซุ่มนก
สุมเพียงอยู่นกแล่นดอกเนาะ
อ่า ครับเอาประมาณนี้เดี๋ยวพวกเราก็ขอคุยสารทุกข์สุขดิบกันก่อนนะครับอ่า
แต่หังว่านี่มันบ่หมานแล้วหมานจะไปแล้วเลยโอ้หัว
ว่าใครเจอเหตุการณ์อะไรยังไงบ้างวันนี้นะครับผมพวกควรก็เป็นกระหังไปแล้วรอบนึงนะครับผม
เก่งเก่งเก่ง
<laughs> ครับผมไปก่อนครับอาจารย์สุจินต์ขอบคุณมากนะครับผมรอบหน้าผมมารบกวนใหม่อีกเนาะ
ครับ เอาไหมครับเอาไหมเดี๋ยวมาไหม
ครับ ครับมาใหม่เนาะ
เสียดายนก
ครับผมแล้วก็อาจารย์ใหญ่ครับพ่อโฮม
อ่ะว่าดี
แก้บนหรือยังพ่อ
ยังยังว่าท่าน
<laughs> เดี๋ยวไปแก้บนเนาะอ่ะ
บ่ได้บ่แก้ คันบ่ได้บ่แก้
โอ้ต้องได้ก่อนค่อยแก้
แม่นจังถือตำรา
ครับผมครับผมครับผมแล้วก็เอ้า ลูกเสือพัทยาวุฒิ ไปก่อนครับแล้วก็อาจารย์แหลมนะครับแล้วก็พ่อควรเนาะถ้ากระหังยังไงนะพ่อกระหังถ้ามันทำยังไงนะพะเนี่ยทำยังไงนะเมื่อกี้ดิ
บัดนี้ยุ่งเสียบ่บ่ลงบ่ลง
ไม่ไม่มันกลางปียังไงนะมันกลางปียังไงนะเมื่อกี้นี่ ทำที่ทำกลางปียังไงนี่
ยุ่งที่
เออมันอยู่ยังไง
ไอ้ว่า เก่งเลย
เบอร์ไปหมดแล้วครับตอนนี้เอาผมเจอกันใหม่ครับพี่น้องครับ
<laughs>